ไอ้ที่กิจพูดงี้แบบแม่งโคตรสง
อ้ำฆ่าใครวะ อ้ำฆ่าใครวะ
อย่า
กูเป็น engineer
มึงเป็นอะไรนะ
กูเป็นวิศวกร
เป็นหมอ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 
เป็นหมอ
เป็นหมอเป็นหมอ
อ้าวอย่าไปไหนนะ
มีคนเป็นหมอด้วย
เออ
เป็นหมอเป็นหมอ
อย่าไปไหนนะ
เหี้ยอะไรวะ
สัตว์จุลมุนไงอันนี้ก็โดนฆ่าด้วยกู
กูเป็นนักมุดท่อ
ขอเปิดกล่องก่อน
แค่มึงอยู่กับกูอ้ำเป็นเลิฟ
อะไรอ่ะอยู่ด้วยกันอีกแล้วเหรอ
หมอไม่ได้เล่นแล้วเมื่อกี้ไม่มีใครเชื่อ ตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นเสียใจ
มีคนอยากอยู่ด้วยกัน
ตอนที่แล้วไม่มีใครเชื่อเลย
อ้ำพากูไปทำ quest หน่อย
เล็กครบอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้ก็โดนกิดกินอีกเสียใจ
เอ้ย
ฮัลโหลกี
ไอ้เหี้ยกูเรียกไอ้อ้ำมาเป็นฝูงเลย
อะไรนะ
ฮัลโหลกีดฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อะไรนะ
ไม่เรากดกันกี่คนนะ
กินใครไปบ้างอ่ะกินใครไปบ้างกินใครไปบ้าง
เรากดกันคนเดียว
7 คนเอ้ย โคตรเหี้ยเลยโคตรเหี้ยเลยกูว่าแล้วมึงเป็นไอ้เหี้ยมึงโคตรเลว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 กิจ มึงโคตรเลวจะตาย
อ้ำนำ quest อะไร
อันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้จริงตีหนูตีหนู
ฮะ
มาโชว์หายไปไหน
ยิงปืนอัดรูหนู
ตีหนูตีหนู
มึงแม่งเป็นแล้วไม่มีปืนไม่แบบนี้
ไอ้เหี้ยมึงเอาเป็นมึงเอาเป็น
เฮียตบหัวเนี่ย
โคตรเลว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 ไอ้เหี้ยตาท้ายกูตาท้ายกู
ยังไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นอย่างนี้ไม่ได้เล่น
ไอ้เหี้ยโคตรเลวอ่ะ
อย่างนี้ไม่ได้เล่นอย่างนี้ไม่ได้เล่น
เลวก็เลวเลว
เตะไม่ได้เล่น
เอาไม่รักกูไปฆ่าปะเนี่ย
เลวจริงเลวจริงเลวจริง
อ้ำไปไหน
อย่างนี้ไม่ได้เล่นอย่างนี้ไม่ได้เล่น
ไอ้อ้ำไหนในแมนยูมันบอกว่าจะมา
ฮะ
กิดอมอ้ำปะเนี่ย
อมอะไร
ไปไหน
อ้ำไปไหน อ้ำมันอยู่นี่
และกูสงสัยถูกคนด้วยไอ้สัตว์
เยี่ยม
สงสัยใคร
ก็ตอนแรกกูเป็นคนพูดเองว่าก็เธอมึงถามว่าเฮียอ้ำหายไปไหนแล้วกิดก็วิ่งตามกับมึงใช่ปะกูเลยบอกว่ากิดอมอ้ำปะเนี่ย
กูสงสัยไอ้กิจอยู่แล้วกูเป็นสารเตี้ย ไม่ฟังกูเลยก่อยเหรอ
สารเตี้ย
เอ้า
กูจะกดข้ามเพื่อที่แบบให้แมนยูชนะ
ก็กูโหวตเฉยๆ
มันเป็นคนดี
หมายถึงกูกด report เฉยๆอะให้มัน
กดข้ามไหมกดข้าม
เห็นไหม
ใครโหวตกูอะ
กดข้ามเลยเนี่ย
อ้าวแล้วใครโหวตกูอะ
กูเองอะ
แต่ถ้ากูกดข้ามจริง
เจ๋งว่ะ